กล่าวสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเรียนเรื่องใบงานเรื่องเรื่องคำบุพบทนะครับ โอเคนะครับ
นั่งตรงๆนั่งตรงๆอ่ะข้อแรกค่ะอ่ะคำบุพบทนะคะคำบุพบทจะมีคำว่ากว่าจนของที่แด่จากกับตั้งแต่เพื่อของตั้งแต่นะคะอย่างเช่นข้อแรกสมุดเล่มนี้เป็นเป็นอะไรจุดๆเธอจะต้องเติมอะไรคะเป็นจุดๆเธอจะต้องเติมคำว่าอะไรคะต้องเติมคำว่าอะไรคะเนี่ยต้องเติมคำว่าอ่าต้องเติมคำว่าของค่ะพี่เตต้องเติมคำว่าของค่ะเติมลงไปค่ะต่อไปอะไรเนี่ยอ้ำสวยจุดจุดจุดอิมอ้ำสวยสวยอะไร
ของ กลัว เราอยากเรียนเรื่องภาษาถิ่น
โอเค ได้ค่ะภาษาถิ่นก็มีค่ะสวยกว่าอ่ะเติมคำว่ากว่าค่ะต่อไปค่ะแจงไปชลบุรีจุดจุดจุดพิมพ์ว้าวมีชื่อครูพิมพ์ด้วย <laughs> เดี๋ยวเรียนเสียไปให้คุณดูแจงไปชลบุรีอะไรคะกับ
กับ
ชลบุรีกับพิมพ์
ใครใครใครปริ้นมา
ครูพิมพ์ไงต่อไปเขาเรียนหนักจุดๆอะไรเนี่ยอนาคตที่ดีเขาเรียนหนักอะไรเพื่อเพื่อค่ะเป็นคำเชื่อมเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อโอเคต่อไปคำที่สี่ค่ะพี่เตคุณแม่ไปวัดจุดๆเช้าแล้วคุณแม่ไปอะไรไปวัดตั้งตั้งอะไรตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ค่ะ
สบาย
ตั้งแต่ค่ะต่อไปเรานัดเจอกันจุดจุดจุดหน้าโรงเรียนเรานัดเจอกันอะไรเรานัดเจอกันอะไรที่ที่เติมคำว่าที่ค่ะพี่เตพี่เตเติมคำว่าที่ค่ะ
โอเค
อ่ะเรานัดเจอกันเติมคำว่าที่ค่ะที่หน้าโรงเรียนที่ที่ค่ะที่พี่เตครับเติมคำว่าที่ครับ
ที่ ที่
ใช่ค่ะที่ที่นี่ต่อไปภาพยนตร์เรื่องนี้เศร้าจุดจุดจุดต้นจุดจุดจุดจบเรื่องอะไรภาพยนตร์เรื่องนี้เศร้าอะไร
จน
เศร้า เท่าอะไร เศร้า ตั้งแต่
ตั้งตั้ง
ตั้งแต่ค่ะ นี่ตั้งแต่ค่ะ เติมคำว่าตั้งแต่ เติมเติมคำว่าตั้งแต่ค่ะ
<laughs> ดอดซับ
ตั้ง แต่ ต้น ต้นอะไร จน จบ จน พี่เต พี่เตอีกสองข้อ จน ลูกจน จน
จน
คำว่าจนค่ะ
จน
ตรงนี้ค่ะ จน จน ต่อไปน้องใส่เสื้อจุดๆๆฉัน น้องใส่เสื้ออะไร ของ
ของ
ค่ะคำว่าของค่ะ ข้อแปดค่ะ ของ ของ ต่อไป ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนำมาอะไร นำมาอะไร
จังหวัด
จุดๆๆนำมาจากจังหวัดระนองคำว่าจากค่ะ
เคยไประนองไหม ระยองกับระนองแตกต่างตรงไหน
ระนองอยู่ภาคใต้
ระนอง
ระยองอยู่ตะวันออก
ครูบีเคยไประนองด้วยเหรอ
ตะวันออก ใช่ค่ะ อ่ะเร็วๆๆๆจากค่ะ
จะ
จาก ต่อไปนักเรียนอะไรเนี่ย มอบพวงมาลัยแด่แด่คุณครูค่ะ
โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเค